คลิปนี้สนับสนุนโดย ศูนย์วิชาการ PS สระบุรี สถานที่เรียนพิเศษ คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ทุกระดับชั้น ทุกการสอบแข่งขัน เช่น สอบเรียนต่อ สอบเข้าทำงาน สอบพนักงานราชการ สอบเข้ารับราชการ ทั้งแบบออนไลน์และ onsite ตั้งแต่เวลา 9.00 น. ถึง 20.00 น. จันทร์ถึงศุกร์ สนใจคลิกที่รายละเอียดคลิป สวัสดีครับนักเรียน วันนี้พบกับครูสุวัฒน์นะครับ วันนี้เป็นนักเรียนชั้นม.ปลายนะครับ ที่เรียนหนังสือโฟกัสนะครับ ที่เรียนหนังสือโฟกัส นะครับ เราเป็น workbook ของหนังสือโฟกัสนะครับ ของนักเรียนม.ปลายนะครับ เรามาดูกันว่า ในการทำแบบฝึกหัดใน workbook นั้น จะทำได้อย่างไรบ้างนะครับ เรามาดูว่าถ้าไหนทำไม่ได้ก็ นักเรียนจะได้เห็นว่ามีวิธีการทำอย่างไรนะครับส่วนนักเรียนที่ทำได้ก็ลองมาเช็คดูว่าถูกหรือผิดนะครับ ประโยชน์ในการใช้ YouTube ชุดนี้มีอยู่อย่างนี้นะครับ นักเรียนครับในเรียนอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อติดตาม YouTube ช่องของครูด้วยนะครับ นักเรียนช่วยบอกเพื่อนๆด้วยว่ามีการทำ YouTube ชุดนี้ขึ้นนะครับ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะได้มาดู YouTube ชุดของครูเยอะๆนะครับ ครูจะได้มีนักเรียนตาม YouTube ช่องครูเยอะๆครับ นักเรียนจะได้เรียนได้อย่างมีความสุขด้วยนะครับ เรามาเริ่ม Workbook ของหนังสือโฟกัส นะครับ เริ่มครับ อันนี้เราจะมาถึง Workbook ของนักเรียนม.6 นะครับ Workbook จากหนังสือ Focus 3 ตอนนักเรียนม.6 นะครับ Unit ที่ 7 In the Spotlight นะครับ เรามาดูว่า Workbook Unit 7 มีอะไรมั่งนะครับ In the Spotlight ก็คือ ภายใต้แสงไฟที่สาดส่องมานะครับ Spotlight ก็คือไฟ Spotlight ที่ใช้สาดส่องครับ คำศัพท์ครับ ข้อ 2 ขวามือด้วยนะครับ Talented Britain 7B นะครับ 7C ขวามือนะครับ Telly Addict Last Night on the Box Show what you have learned ครับ เรื่องคำศัพท์นะครับ ข้อ 6 ซ้ายมือนะครับ modifier คำขยายนะครับ ระดับความมากครับ ไวยากรณ์ครับ reported speech statement นะครับ statement เป็นประโยคบอกเล่านะครับ เป็นการเล่าการบอกเฉยๆประโยคบอกเล่าธรรมดานะครับ reported speech ก็คือเอาคำพูดของคนอื่นมาเป็นคำพูดของเรานะครับ อย่าลืมมีประโยคนำแล้ว reported speech ลึกลงไป1 tense นะครับ statement ประโยค คำพูดพูดจาบอกเล่านั้นก็เชื่อมด้วย that นะครับจะ that หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ อย่าลืม2 report the underline statement ครับ ขีดเส้นใต้นะครับ ข้อ 5 report the statements ขวามือครับ tense อย่าลืมลึกลงไป1 tense นะครับ ประโยคนำถ้าเป็น past tense แล้วลึก ประโยคตามต้องลึกไป1 tense ครับ present เป็น past past เป็น past perfect นะครับ reading ครับ The story behind the TV set เรื่อง หลังของ ทีวีครับ Reported speech นะครับ reported speech question and imperative นะครับ question ก็เป็นประโยคคำถามนะครับ เอาประโยคคำถามของที่เขาถามมาพูดให้เป็นคำพูดของเราเองนะครับ tense ลึกลงไป1 tense นะครับ question word ตัวไหนก็เอามาเป็นตัวเชื่อมนะครับ เรียงแบบประโยคบอกเล่า tense ลึกลงไป1 tense ครับ ส่วน imperative เป็นประโยคคำสั่งนะครับ ก็ใช้ to บวก verb ช่อง1หรือ not to บวก verb ช่อง1ธรรมดาครับ ถ้าไม่ทันให้หยุด YouTube นะครับ เวลานักเรียนตรวจ Heading ครับ ประวัติของโทรทัศน์ครับ Self check ครับ ทำมาก่อนด้วยนะ อย่าลืมครับ จะได้เช็คตัวเองครับ ถ้าเรื่องไหนได้คะแนนน้อยอย่าลืมย้อนกลับไปดูนะครับ เต็ม30นะครับ ได้25ขึ้นก็ดีนะครับ โอเคครับ Workbook สำหรับเรียนม.6 นะครับ จากหนังสือ Focus 3นะครับ Focus 3 ก็มีอยู่เท่านี้นะครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียน Workbook ของหนังสือ Focus นะครับ ครูคิดว่านักเรียนคงทำได้นะครับ อันไหนที่ทำไม่ได้นักเรียนก็ลองมา เช็คดูก่อนนะครับ จะได้เป็นการใช้ YouTube ชุดนี้ที่ถูกต้องนะครับ นักเรียนครับ นักเรียนอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ครูด้วยนะครับ บอกเพื่อนๆด้วยว่ามีการทำ YouTube ชุดนี้นะครับ เพื่อที่ว่านักเรียนจะได้มาดู YouTube ชุดนี้กันเยอะๆครับ แล้วเมื่อมี YouTube ชุดใหม่ๆเกิดขึ้นนักเรียนจะได้ทราบเป็นคนแรกนะครับ เจอกันใหม่ยูนิตหน้าครับ สวัสดีครับ